สวัสดีวันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเพื่อนๆ วันนี้ได้ทำการ สอบเขตรางวัดนะครับ เป็นที่ดินแปลงนานะครับ ก็ถ่ายบันทึกไว้ครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ที่ดินเขามาทำการ สอบเขตรางวัดไว้ หลังจากที่เรายื่น ขอไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้คิว มาวางหมุดให้นะครับ เพื่อ ชี้แนวเขตนะครับระหว่างแปลงนากับทางสาธารณะนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นโค้งนะครับ อ่าเป็นทาง อ่าสามแยกซ้อนสามแยก <laughs> นะครับ มันต้องตีโค้งนะครับ เวลาเลี้ยวรถนะครับอ่าก็ไปตามแนวเขตรั้วเดิมนะครับ ด้านข้างก็เป็น อีกแปลงหนึ่งนะครับ เขาก็สอบแล้วก็วางรั้วเรียบร้อยแล้วครับ ทางนี้ก็ มาสอบเขตก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงถนนนะครับ อาจจะ มีการเทคอนกรีตในอนาคตนะครับ ก็ทำการชี้แนวเขต ทางสาธารณะให้ชัดเจนนะครับ ก็หลังจาก ที่ปัก ตรง หัวแยกนะครับ ก็จะมาปักตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ เว้นขอบทาง นะ รู้สึกว่าจะ เจ็ดเมตรยี่สิบอยู่นะครับอ่า ใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดอีก วางไว้อีกที่หนึ่งนะครับ แนวเขตนะครับ ไปทางโน้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ไปทางโน้นก็วางหมุดอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินตาม ก็ได้ทำการนะครับ เคลียร์วัชพืชนะครับริมขอบทางเพื่อที่จะ ให้เจ้าหน้าที่เขา วัดได้สะดวกขึ้นนะครับ ได้ทำการเข้ามาตัดนะตัดหญ้าตัดเศษวัชพืช เพราะช่วงนี้มันปลายหน้าฝนนะครับ รกมากเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก็ จากหลักโน้นมาหลักนี้ก็น่าจะ สี่สิบเมตรอยู่มั้งครับนะครับ ก็วางหมุดอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าทางมันคดโค้งนะครับ วางหมุดตามแนวโค้งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ค่อยมา กำจัดวัชพืชอ่าริมขอบทางอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนหมดแล้ว วัชพืชก็คงจะค่อยๆตายนะครับ หมุดอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ ไหลทางนะครับเพื่อนๆลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ก็ไปทางโน้นเลยนะครับ ครับ ก็ เจ็ดเมตรกว่าอยู่นะครับนะ ก็เพียงพอที่จะเป็นทางสาธารณะนะครับจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะครับ อ่า มาดูหมุดอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆครับ อ่า ก็ค่อยๆเคลียร์นะครับ อ่าเศษวัชพืชออกจากทางสาธารณะนะครับ อ่าเกิดขึ้นมาเองนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นหมุดอีก นะครับที่เจ้าหน้าที่เขามาวางนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับ อำเภอโพนทองนะครับเพื่อนๆนะครับ จากนี้ไปก็ไปหาหมุดตัวโน้นนะครับ ก็ทิ้งระยะห่างกันน่าจะสามสิบเมตรนะครับ อ่า ก็มาอีกที่หนึ่งนะครับ สุดที่ หมุดตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าก็จะเป็น ของแปลงถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงข้างเคียงนะครับ เขาปล่อยให้นายทุนเขา ทำการเช่าปลูกอ้อยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นหมุดนะครับที่เพิ่งวางวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไปทางโน้นเลยนะครับ อันนี้ก็หลุดเข้าไปในแปลง ยาวเข้าไปนะครับเป็นป่านะครับ ก็มาเก็บบันทึกไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นนี่ก็เป็นสุดทางสาธารณะนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ